สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ นี่เลยตื่นมาลูกค้าสั่งอะไรนะ แจกันดอกไม้นะคะ เพื่อไปแสดงความยินดี นี่เลยเราก็จัดเรียบร้อย ชมพูขาว งานเช้านี้ก็เนี่ยค่ะ ตื่นมาจัด เพื่อที่จะเอาไปส่งวันจันทร์นะคะทุกคน วันที่2 แล้วก็มาจัดพวงหรีดกัน เดี๋ยวเรามาจัดพวงหรีดกันนะคะ แล้วก็นี่ งานก็ กระดาษ มัดโคม เนาะวันเสาร์ของเราก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็นี่เลยเปิดร้าน จัด พวงหรีดพัดลมไว้หน้าร้านนะคะ แล้วก็ พร้อมกับเปิดร้านค่ะ เปิดร้านทุกวันนะคะ ใครที่สนใจ ก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ร้านเปิดทุกวัน วันนี้เราก็จะเอา ดอกไม้จัดพวงหรีดดอกบานชื่นที่เราจัดแล้วทีนี้ ช่วงก่อนที่โครงฟางโครงกกมันจะเล็กนะคะ เราก็จัดแล้วก็เหลือนะคะ เหลืออย่างละ 3-4 ดอก 4-5 ดอกเนี่ยค่ะ เราก็เลยจะเอาที่เหลือเนี่ยค่ะมาปรับจัดเป็นพวงหรีดนะคะ แล้วก็เอาให้เพื่อนๆได้รับชมมาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถเอาไปใช้ที่ร้านได้นะคะ ก็นี่เลย นี่ก็จะเป็นโทนสีเขียวนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น่านก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ วันนี้ก็เย็นมาถึง อันนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะคะ ก็เนี่ยไหนยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่เลยนะคะ แต่ก็ตอนนี้ไม่เย็นแล้วนะ แต่ก็พอใส่ได้ ไหนๆใส่ก็จะจัดพวงหรีดก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนก็ว่ากัน นี่ดอกไม้ของเรา ก็จะเป็นสีเขียว ดอกที่เหลือแบบนี้นะคะ เราก็จะมาต่อด้วยไม้เสียบลูกชิ้นเบอร์6มาดูไปพร้อมกันนะคะ จะได้ใช้ประโยชน์ได้หรือว่าเราไปปรับใช้ได้ ก่อนไม่ครับ สกอตเทป เราก็จะใช้หน้าวัวให้เป็น ขอบเขตก่อนนะคะ แล้วก็จะปัก ดอกเข้าไป ให้มันเหมือนดอกไม้หลากสีอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ดอกที่เรา ใส่ไปก็จะ อย่างที่บอกนะเป็นดอกที่เหลือจากที่เราจัดพวงกลม บางครั้งเรากะปริมาณไม่พอดีเงี้ยแรกๆมันก็จะเหลือค่อนข้างเยอะอันนี้เราก็จะ เอามาจัด ให้เป็น พวง โทนสีเขียว เราก็จะจับสลับ เวียนไป เว้นช่องไฟระหว่าง ดอก บางครั้งพอใส่ไม่ถึงแล้วมันก็ พับรวมๆกัน ตอนแรกเราก็จัดไปหนึ่งพวง ลอง ดูลูกค้าก่อนว่าลูกค้าจะชอบไหมนะ ก็เป็นอันว่าประสบความสำเร็จ เป็นพวงที่เราจัดไว้หน้าร้านแล้วก็ลูกค้าเลือกเองนะคะทุกคน แสงมันได้ไหมไม่แน่ใจ นี่ เราก็จะจัดอย่างนี้นะ มันเขียวไปด้วยกันเนาะ มีเขียวมีฟ้ามี เหมือนเป็นทุ่งดอกไม้นะ เห็นไหม แล้วก็หลากสีใส่ไป ใกล้จัง สีเขียวเขียว เสียบตรงไหนก็ไม่โอเค เฮ้ย ไม่ชัด หามุมไม่ได้หามุมเนาะ ชัด ชัดไหม มุมนี้ดูหน่อย เมื่อกี้มันมืดเนาะ อากาศเย็นสบาย เป็น แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็โอเค ถ้าเราจะแบบใส่ให้มันดูมีอะไรอีกหน่อยก็อาจจะเอาใบแคมาใส่นิดนึงก็ได้ ลองใส่ดู ข้างบนสีที่มัน ดูมีอะไรไป ใบแซมใบแซม นี่เรียบร้อยเดี๋ยวออกมาดูใกล้ๆนะคะทุกคนนี่เลย ก็จะดูแบบสมบูรณ์ ดอกหลักดอกรอง ดอกแซม แบบนี้ก็ทำเงินให้เราได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะโอ้ สวยงามเลย เราก็จะมีดอกหลักแล้วก็ดอกแซมด้วยนะ ข้างบนก็เสริมเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเรียกว่าใบแครนะคะ ใส่แต่ดอกไม้ก็ได้อยู่ แต่ว่าพอมีใบแครแล้วก็จะได้ดูสวยนะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นดอกไม้หลากสีสวยงามกันเลย สวยกันเลยค่ะ ใครที่สนใจก็ลองนำไปเป็นไอเดียดูนะคะ แล้วก็ด้านหน้า ก็จะเป็นโทนสีฟ้า นี่เลย อันนี้ก็เป็นโทนสีฟ้าที่เราจัดไว้นะคะ ก็สวยงาม ก็สวยอีกแบบ ไม่แพ้ดอกไม้กระดาษสานะคะ ในด้านข้างนี้จะเป็นดอกไม้กระดาษสา ก็สามารถวางติดกันได้เลย ช่วงนี้เหมือนมันเป็นแบบใหม่ ลูกค้าก็เลือกซื้อ อันนี้ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งเนาะ เป็นกระดาษสา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกบานชื่น มีใบด้วยนะ เราใส่ใจรายละเอียดนะ มีใบแซมด้วย สวยๆกันเลย